สวัสดีค่ะ ชาว FC แล้วก็เกม fcmobile นะคะ พบเจอกับเกลเหมือนเดิม พอดีมีภารกิจมาใหม่เป็นกิจกรรม เขาเรียกกิจกรรมดีกว่าเนาะ กิจกรรมมาใหม่เป็นกิจกรรม เขาเรียกอะไร นีออนเหรอ เนออนเหรอ อ่ะ ก็จะมาสุ่มเพชรเนาะ เพชรเยอะนะคะ เห็นไหมทุกคน 12,379 เพชรนะคะ เกลก็เลยจะมาเลือกสุ่มให้ทุกๆคนได้ดูเนาะ คิดว่าดีที่สุดก็น่าจะเป็น 3,000 แหละ ถูกไหม แต่มันแลกไม่ได้เนาะ แต่ก็อยากลองอ่ะ ก็อยากลองนะคะ ไม่เคยเข็ดอยู่แล้วเนาะ แต่ด้วยความที่อยากลองให้ FC ดูดีกว่า ว่าการที่สุ่ม 3,000 เพชรเข้าไปแล้วเนี่ย จะได้นักเตะคนไหนเนาะ มาลุ้นกันว่าคุ้มไม่คุ้มเนาะ อ่ะ นับ 1 2 3 จุ่ม ว้าว สีเหลือง ซองสีเหลืองนะ สวยมากเลย ซองสีเหลืองสวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวเกลแตะก่อนนะ มันต้องรับเหรียญก่อนไง ทุกครั้งเนาะ เดี๋ยวเกลจะนับ 5 แสง วันนี้เกลขอนับ 5 แสงแล้วกัน 1 2 3 4 อ้าว จะกดแล้วนะคะ กดเลย ว้าว โคตรเท่อะ ST อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย 101 ST นะคะ ว้าว แต่เท่อยู่นะ เนาะ เท่อะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่า 44,300,000 นะคะ แต่มันก็ขายไม่ได้ แต่เกลก็เอาไปแลกได้ดีกว่า เอาไปแลกดีกว่านะคะ ไปแลกทิ้งไว้แล้วกันเนาะ อันนี้นะคะ แลกอันนี้ 101 ST แลกไปเลยเนาะ ได้ 3,600 โทเค็น ก็ยังดีนะคะ ดีกว่าไปทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเดี๋ยว เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเกลมาดูกิจกรรม ก่อนดีกว่านะ ว่า มันคืออะไร เขาให้ทำยังไงกันแน่นะคะ ตอนนี้กำลังงงๆอยู่ ถึงเวลาแล้วเริ่มภารกิจของคุณ นี่หรือเปล่า คืออะไรอะ เลือกนักเตะแล้วเลือกเส้นทางวิวัฒนาการของ เขาใช้โทเค็นนีออนเพื่ออัปเกรดนักเตะที่คุณเลือก เอาใครดีล่ะ S T C A M R B เอา C A M ไหม S T C A M R B เดี๋ยวเกลไปดูนักเตะที่เกลมีอยู่ก่อนนะคะ อาจจะเอา C A M ก็ได้ อยากได้ C A M นะคะ อ่ะ งั้นเลือก C A M แล้วกัน อ่ะ โอเค ขอเลือก CAM แล้วกันเนาะ แล้วยังไงต่อ งง เริ่มงง อ๋อ นี่ไง กำลังงงอยู่นะ <laughs> เซลล์ประสาท การยิงบวกเลี้ยงบอล การฝึกการตั้งรับ เอานี่เลยดีกว่า การยิงบวกการเลี้ยงบอลดีกว่า อ่ะ โอเค แล้วก็ยังไงต่อ คือ เดี๋ยว อ๋อ แล้วคือเราต้องไปทำไอ้ลูกบอลนี้เหรอคะ เกลเริ่มงงแล้วนะ เพิ่งเข้ามาด้วย อ่ะ เกลลองรับของก่อน กำลังงงอยู่นะ กำลังงง รับของฟรีก่อนนะคะ เริ่มงง เริ่มงงนิดนึง เรามาเล่นตรงไหนเอ่ย เล่นยังไงตรงไหน ภารกิจรับชุด อะไรยังไงตรงไหน งงมาก อ๋อ นี่ไง โอ้โห กว่าจะหาเจอ โอ้ย ตายตาย กว่าเกลจะหาเจอ โอ้โห โอ้โห กว่าจะหาเจอทุกคนจะบ้าตายเลย กว่าจะหาเจอ งงมาก เพิ่งเข้ามานะคะ โอ้ลูกบอลสวยมากเลย สีสันสดใส ได้โทเค็นนีออนแล้ว แล้วไงต่อ แล้วก็ครึ่งหลัง ดีนะเขามีแต้มมาให้ 1-0 อ่ะ ค่อยสบายหน่อย เอ้า ไปเลย ไปเลย อ้าว เข้าแล้วนะคะ ไม่ยากเลย ชิลๆมาก สำหรับเกลบอทไม่ยากนะคะ เย้ ภารกิจจะจบแล้ว ไป เย่ เอ๊เข้าแล้วนะคะ ทำภารกิจเลื่อยเปื่อย อ้าวลุยลุยลุย โอเค 40 ภารกิจเกลเสร็จแล้ว เย่ แล้วก็มารับของตรงนี้ โอ้โห อะไรอะโทเค็นนีออน แล้วก็เลเวล1 ว้าว ได้เพชร ฟรี 500 เพชรแน่ โคตรดีเลยค่ะ แล้วก็อะไรอะเล่นเกม skill โอ้อีกเยอะเลย งั้นก็ พักก่อนเนาะโหเยอะแยะเลย ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ EP หน้าแล้วกัน พักก่อนนะคะ เยอะจัง ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาลุ้นด้วยกันเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวเกลสุ่มใหม่ เดี๋ยวเกลจะไปสุ่มรูปแบบอื่นบ้างเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ FC รักนะจุ๊บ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 